พระบิดาแห่งกองทัพอากาศ พุทธศักราช 2449 เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถเสด็จกลับประเทศสยามเป็นการถาวร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแต่งตั้งให้เขารับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการกรมยุทธนาธิการเป็นตำแหน่งแรก จากนั้น ในปีพุทธศักราช 2450 ทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยทหารบกอีกตำแหน่งหนึ่ง และในปีพุทธศักราช 2452 เมื่อตำแหน่งเสนาธิการทหารบกว่างลง พระพุทธเจ้าหลวง ทรงไว้วางพระราชหฤทัย แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบก
เจ้าอยู่หัว ทรงมีนโยบายในการส่งพระโอรสทุกพระองค์นะครับไปเริ่มต้นที่อังกฤษก่อน นะครับแล้วก็จะดู พูดง่ายว่าท่าทีแล้วก็ลักษณะท่าทางของแต่ละท่านว่าเหมาะสมที่จะเรียนอะไรต่อไปฉะนั้นเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเนี่ยจึงเป็นเจ้าฟ้าองค์หนึ่งนะครับที่พระเจ้าอยู่หัวทรงหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้เรียนทางด้านการทหารมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ซึ่งเป็นพระสหายเก่าของในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยนะครับได้ทูลขอพระโอรสองค์หนึ่งให้มาศึกษาต่อการทหารที่รัสเซียนะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ก็ทรงเกิดความคิดขึ้นมาว่า ประเทศรัสเซียเนี่ยกำลังจะเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่และก้าวขึ้นมานะครับเป็นพูดง่ายว่าเป็นเจ้าพ่อของทวีปยุโรปนะครับมีอาณาเขตประเทศที่ ยิ่งใหญ่ใหญ่โตมากนะครับที่สุดของยุโรปก็ว่าได้มีพูดง่ายว่ากองทหารขนาดมหึมานะครับจำนวนหลายล้านคนทำให้การส่งพระราชโอรสองค์โปรดของพระองค์เนี่ยนะครับมาที่รัสเซียแล้วกลายเป็น พูดง่ายว่านักเรียนสยามที่ทำคะแนนได้ดีที่สุด นะครับทำคะแนนได้ 9.9 เกือบเต็ม 10 แล้วคือคะแนนเต็มของสถาบันการศึกษาวิชาการทหารที่รัสเซียเนี่ยสร้างความปลาบปลื้มให้ในหลวงรัชกาลที่ 5 มากนะครับและ เป็นเหตุให้ หลายๆประเทศนะครับที่วันนี้ผมมีเอกสารชิ้นหนึ่งมาแสดงด้วยซ้ำว่าหนังสือพิมพ์ของฝรั่งเศสเนี่ยได้ลงเรื่องนี้ในระหว่างการเสด็จประพาสยุโรป ของรัชกาลที่ 5 ในปีคศ 1907 ว่ามันมีกระดูกขวางคอของพวกเราฝรั่งเศสอยู่ชิ้นหนึ่งก็คือเจ้าฟ้าจักรพงษ์ซึ่งเป็นพระราชโอรส ของในหลวงรัชกาลที่ 5 แต่เป็นพระราชโอรสบุญธรรมของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 ที่ทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เปิดเผย และก็เป็นสิ่งที่รับรู้นะครับในวงกว้างในประเทศมหาอำนาจของยุโรปว่าประเทศสยามเนี่ยไม่ธรรมดาทีเดียวที่มีประเทศรัสเซียเนี่ย เป็นพันธมิตรอยู่ในเวลานี้ครับ
เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ ทรงมีบทบาทสำคัญยิ่งในการปฏิรูปกองทัพให้ก้าวทัดเทียมอารยประเทศ ด้วยความรู้ที่ทรงศึกษาและพระประสบการณ์ที่ทรงได้รับจากจักรวรรดิรัสเซีย ประกอบกับพระอุปนิสัยที่ทรงรักการทหารทรงห่วงใยต่อประเทศชาติและทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะถวายงานรับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีอย่างเต็มพระกำลังความสามารถ ทรงปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของโรงเรียนนายร้อยทหารบกให้มีความทันสมัย เป็นสากลและเป็นเบ้าหลอมของนายทหารอาชีพที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อม อีกทั้งฝึกให้นักเรียนนายร้อยรู้จักคิดเป็นเหตุเป็นผลตามหลักวิทยาศาสตร์ ปีพุทธศักราช 2452 ทรงจัดตั้งโรงเรียนเสนาธิการทหารบกขึ้นเป็นครั้งแรก อันเป็นการเจริญรอยตามกองทัพของชาติมหาอำนาจต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กองทัพจักรวรรดิรัสเซีย ซึ่งพระองค์ทรงผ่านการศึกษาระดับชั้นเสนาธิการ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ในการพัฒนากองทัพสยามให้ก้าวไปสู่ความเป็นสากล และเป็นที่ยอมรับของอารยประเทศ ดังที่จอมพลอากาศฟื้นรณภากาศฤทธาคนี ได้บันทึกไว้ว่า มรดกที่ทูลกระหม่อมจักรพงษ์ได้ริเริ่มก่อตั้งไว้แก่อนุชนรุ่นหลัง และถือว่าเป็นการวางรากฐานที่มั่นคง ให้ความเป็นปึกแผ่นด้านการทหาร นั่นคือ วิชาเสนาธิการกิจ พุทธศักราช 2462 เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ ทรงจัดตั้งค่ายทหารแห่งแรกขึ้นในกองทัพบก และถือเป็นค่ายทหารตามแบบยุโรปแห่งแรกของประเทศ ทรงพระราชทานนามค่ายทหารแห่งนี้ว่า ค่ายจักรพงษ์ ปัจจุบันคือ กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 12 จังหวัดปราจีนบุรี
เท่าที่ผมได้มีการ อ่านบันทึกรายวันนะฮะ โดย ท่านจะส่งไว้ทุกวัน โดยเฉพาะในช่วง 4 ปีสุดท้ายนะฮะตั้งแต่ 2460 61 แล้วก็ 62 63 เนี่ย ก็ส่งไว้ละเอียดทุกวันเลย เท่าที่อ่านเนี่ยท่านจะมีพระอุปนิสัยเรื่อง เป็นระเบียบนะครับ โดยเฉพาะด้านการทหารเนี่ยท่านเสด็จไปที่กระทรวงกลาโหมนะครับกับกองบัญชาการทหารบกเนี่ยเกือบทุกวัน ก็จะทรงบอกว่าวันนี้ไปที่ทำงานนะครับ ไปตรวจการ จัดแถวของนายทหาร ก็จะบอกว่าเนี่ย จัดแถวอันเนี้ยชิดไปห่างไป นะครับ แถวกรุ๊ปนี้ดีกรุ๊ปนี้คือท่านขีดลงละเอียดมากลงรายละเอียดทั้งหมดเลยว่าการจัดแถวของ ทหารฝึกใหม่เนี่ยเป็นอย่างไร เครื่องแบบตอนนี้เป็นอย่างไรเรียบร้อยไหมนะครับ แล้วก็อีกเรื่องการที่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่ท่านได้จากรัสเซียคือ การประลองยุทธครับ คือเมื่อก่อนกองทัพไทยเนี่ยไม่มีการประลองยุทธเลย ยังไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ทหารไทยเลย ถ้าที่รัสเซียเนี่ยจะมีการประลองยุทธหรือซ้อมรบนะครับ มีการแบ่งสองข้างแล้ว ก็ รบกันเองแบบเป็นการฝึกนะครับ ท่านเป็นคนเริ่มต้นในการมีการประลองยุทธหรือซ้อมรบเนี่ยในปี 2458 59 นะครับ ส่วนเรื่องพระอุปนิสัยเรื่องต่อผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ท่านจะมีพระกรุณาอย่างมากเลยไม่ว่าทุกขั้น ทุกตำแหน่งเลย ตั้งแต่ในทหารชั้นผู้น้อยมากๆนะฮะ ในดาบในสิบอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะเสด็จไปงาน สมมติว่ามีงานศพงานแต่งของญาติพี่น้องนายทหารชั้นผู้น้อยเหล่านี้เนี่ยท่านเสด็จทุกงานนะฮะแล้วก็ลงบันทึกไว้เลยว่าวันนี้ไปงานแต่งงานของ สิบตรีสิบนายนั่นนายนี่นะครับ กับคนนี้คนนี้ลูกของใครบ้างนะครับ รวมทั้งงานศพด้วยนะท่านเสด็จไปประทานเพลิงนะครับ ก็ให้กับนายทหารทุกระดับชั้นนะครับ
องค์เจ้าฟ้า แห่งราชสยาม พระผู้เรืองนาม ราชจักรีศรีสมัย ก่อกำเนิดเกิด กองทัพอากาศไทย พระวิสัยทัศน์ยาวไกลในแผ่นดิน สานไมตรีด้วยปรีชาชาญ ไทยรัสเซีย ยาวนานไม่มีใครหมิ่น นำสยามรอดพ้นเปิดประตู แผ่นดินกิจการการบินเลื่องลือไกล น้อมลำลึกตามรอยพระบาท จักรพงศ์ภูวนาพระผู้ให้ พระบิดาผู้วางรากฐานแด่ ทัพฟ้าของไทยเทียบเทียมได้ ยิ่งอารยะสากล